สถานีรถไฟ Gare du Nord นะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆจะเดินทางไปสนามบินชาร์ลเดอโกลนะครับ ก็มาขึ้นที่ Gare du Nord นะครับ สังเกตตัวนี้นะครับ Nord นะครับ แล้วก็ B นะครับ ตัว B นั่นเองนะครับ มีรูปสนามบินไม่ยากเลยนะครับ ซื้อตั๋วนะครับ ก็ซื้อตั๋วลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ราคาประมาณ สิบเอ็ด ยูโรกว่าๆนะครับ เกือบ สิบสอง นะครับ ก็ซื้อแล้วก็เข้ามาแล้วก็นั่งรถไฟ ใช้เวลาเดินทางประมาณ สามสิบ กว่านาทีนะครับ ก็เผื่อเวลาดีๆไว้นะครับ เผื่อคนเยอะด้วยนะครับ เรื่องกระโปรงกระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปสนามบินชาร์ลเดอโกลกันนะครับ ด้วย RER จากสถานีรถไฟ Gare du Nord นะครับ นี่นะครับ แล้วก็อยู่บนรถไฟ RER แล้วครับ หรือ RER ที่เดินทางจากสถานีรถไฟ Gare du Nord เมืองปารีสนะครับ ไปสนามบินชาร์ลเดอโกลนะครับ รถไฟจะจอดที่สนามบินเลยนะครับ เมื่อเพื่อนๆได้เข้ามาบนรถไฟแล้วนะครับ ก็จะมีที่สำหรับให้วางกระเป๋าคือข้างหน้าผมนะครับ เป็นที่วางกระเป๋าสำหรับกระเป๋าใบใหญ่กระเป๋าใบเล็กต่างๆ ก็วางไว้ได้เลยนะครับ จะได้ไม่กีดขวางทางผู้โดยสารท่านอื่นๆนะครับ ก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ ค่าโดยสารอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด ยูโรแปดสิบ นะครับ อันนี้เป็นราคาปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ จากใจกลางเมืองปารีสนะครับ Gare du Nord ไปสนามบินชาร์ลเดอโกลนะครับ นะครับ ก็ออกมาข้างนอกเรื่อยๆนะครับ ตั๋วนะครับ เวลาขึ้นมาเราก็จะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะถือมีปลอกสีส้มนะครับ เขียนว่า contrôle นะครับ หรือ control นั่นเองนะครับ ของ เอส เอ็น ซี เอฟ การรถไฟฝรั่งเศสนะครับ เข้ามาตรวจตั๋วนะครับ ก็อย่าลืมซื้อตั๋วก่อนเข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าค่าปรับนั้นอาจจะแพงมากนะครับ เขาจะไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะครับ แต่จะมีปลอกสีส้มสะท้อนแสงแบบนี้มานะครับ ในส่วนของรถไฟนะครับ ที่เดินทางมาที่สนามบินชาร์ลเดอโกลนะครับ เราก็ต้องดูให้ดีนะครับว่าเป็นชาร์ลเดอโกลไหนนะครับ Terminal หนึ่งหรือ Terminal สองนะครับ เพราะว่าหนึ่ง Terminal หนึ่งกับ Terminal สามนะครับ จะจอดก่อนนะครับ แล้วก็ Terminal สองนี่นะครับ จะจอดทีหลังนะครับ เพื่อนๆต้องดูนะครับว่าสายการบินของเพื่อนๆนั้นลง Terminal ไหนนะครับ แล้วก็ลงตามป้ายนะครับ ป้ายต่อไปจะเป็น Terminal หนึ่งกับสามนะครับ ส่วนวันนี้นะครับผมจะบินเออในยุโรปนะครับ ไปที่ Terminal สองนะครับ ชาร์ลเดอโกลสองนะครับ
Acceso a la Terminal dos y la estación T G V.
มาถึงแล้วนะ ครับ สนามบินชาร์ลเดอโก ล
Assurez-vous de ne pas oublier vos affaires personnelles.
Terminal สองนะครับ
Please ensure you collect all your belongings. Por favor, no olviden recoger todo su equipaje.
เขาก็ประกาศว่าผู้โดยสารที่เดินทางมานะครับ อย่าลืมรถอย่าลืมของไว้บนรถไฟนะครับ นี่นะครับมาถึงพอดีนะครับ Aéroport Charles de Gaulle สอง ที จี วี สถานี ที จี วี ด้วยนะครับนะครับ เป็นรถ RER ที่มาจากปารีสที่มาส่งเรานะครับ นอกจาก Terminal สอง แล้วนะครับ ยังมี Terminal สอง R B C D E F อย่างนี้นะครับ คือเหมือนว่าเป็นตัวอักษร คือมันใหญ่มากเลยนะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมดูให้ ดีด้วยนะครับ นี่นะครับสำหรับที่จะเข้าไปปารีสนะครับ ก็จะมีหอไอเฟลแล้วก็มีป้ายบอกปารีสอย่างนี้นะครับ พอเราขึ้นบันไดเลื่อนมาแล้วนะครับ ตั๋วรถไฟนะครับ ก็อย่าทิ้งนะครับ เพราะเราต้อง เออใส่ตั๋วตอนออกด้วยนะครับว่าบางคนซื้อตั๋วแบบ ไม่ได้เป็นตั๋วมาถึงสถานีนี้นะครับแล้วก็จะออกไม่ได้ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับ ดังนั้นตั๋ว เรามีเราก็เก็บเอาไว้เพื่อที่จะออกได้ถูกต้องด้วยนะครับ ต้องใช้อีกทีตอนขาออกด้วยนะครับ นี่มาถึงสถานีแล้วนะครับ ก็ต่อแถวเพื่อที่จะใส่ตั๋วตอนออกอีกทีหนึ่งนะครับ เรามาถึง Terminal สองแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าลืมดูด้วยนะครับว่า สอง อะไรนะครับ สอง B สอง D สอง F สอง G นะครับ สอง E นะครับ สอง A สอง C นะครับ ไปทางไหนบ้างก็มีป้ายบอกทางไม่ต้องกลัวนะครับ ก็ดูตามป้ายได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะเดินทางที่ Terminal สอง F หรือ สอง F นั่นเองนะครับ ก็ป้ายอยู่ข้างหน้านะครับ อันนี้เป็น ป้ายสนามบินนะครับ ป้ายบอกเที่ยวบินต่างๆ ใหญ่มากเลยนะครับ ที่สนามบินปารีสครับ บินด้วยสายการบิน Air France นะครับ สามารถเช็คอินออนไลน์ได้นะครับ เผื่อเช็คอินออนไลน์มาแล้ว แล้วอยากได้เอ่อ boarding pass นะครับ ก็มาสามารถปริ้นได้นะครับ โดยเครื่องอัตโนมัตินะครับ ก็ เอ่อ สามารถใช้ บาร์โค้ดได้นะครับ มีช่องตรงนี้นะครับ บาร์โค้ดหรือว่าสแกนหนังสือเดินทางได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อกระเป๋าเพิ่มสามารถจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้นะครับ มีจ่ายแบบ ซองเอ่อไม่ต้องจ่ายแบบว่า sans contact นะครับ ไม่ต้องใส่บัตรเข้าไปหรือว่าจะใส่บัตรเข้าไปได้ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็สะดวกสบายมากแล้วก็ประหยัดเวลามากนะครับ ด้วยเครื่องเช็คอินอัตโนมัตินะครับ